ในหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับโลกของเราก็เต็มไปด้วยปริศนามากมายตัวอย่างเช่นบุคคลปริศนาที่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเขาคือใครกันแน่เขามาแล้วก็จากไปโดยทิ้งปริศนาเอาไว้มากมายด้วยกันครับจนเป็นที่เล่าขานไม่รู้จบเลยและคลิปนี้ก็คือการปรากฏตัวของบุคคลปริศนาก่อนที่จะกลายมาเป็นตำนานครับ บุคคลปริศนาคนแรกในคลิปนี้เลยก็คือบุคคลปริศนาที่จตุรัสเทียนอันเหมินหรือแท้งแมนครับกบฏแห่งความจลาจลมันเป็นชื่อเรียกชายไม่ทราบชื่อนะครับที่ได้สร้างวีรกรรมอันกล้าหาญไว้โดยการยืนขวางหน้ารถถังเฉยๆครับที่ในปัจจุบันนี้กลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายถ้าหากคุณค้นหาคำว่าเทียนอันเหมินในประเทศจีนนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่จตุรัสเทียนอันเหมินพวกเราคงรู้จักกันดีครับเหมือนกับ14 ตุลาประเทศเราเนี่ยแหละจตุรัสเทียนอันเหมินอยู่ใกล้กับพระราชวังต้องห้ามในกรุงปักกิ่งในวันที่ 5 มิถุนายน ปี 1989 และในตอนนั้นกำลังใช้ความรุนแรงแบบเต็มเหนียวกับนักศึกษาประชาชนทั่วไปอยู่เลยนะครับเขาก็ได้มีการปราบปรามกลุ่มผู้ประท้วงด้วยความเด็ดเดี่ยวแถมยังมีการสั่งให้รถถังขับเหยียบประชาชนไปได้เลยครับถ้ามันขวาง และในภาพประวัติศาสตร์กลับพบชายคนหนึ่งใส่เสื้อขาวนะครับเกงดำยืนขวางหน้ารถถังเฉยๆครับซึ่งเขาก็มีการคาดกันว่าชายคนในภาพนี้แหละครับอายุน่าจะประมาณ 19 ปีเขาได้ยืนกลางถนนด้วยตัวคนเดียวครับแถมยังยืนขวางหน้ารถถังปราศจากอาวุธใดๆทั้งสิ้นมีแต่ย่ามกระเป๋าสะพายอะไรแบบนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะมันไม่ชัด โดยเขาพยายามหยุดรถถังที่กำลังมุ่งหน้าไปเสริมทัพกับอีกฝั่งนะครับซึ่งเขาก็สามารถหยุดรถถังได้ในช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่จะมีประชาชนเอาตัวเขาออกไปครับเพราะกลัวถูกเหยียบพอหลังจากนั้นก็ไม่มีใครทราบชะตากรรมของชายปริศนาคนนี้อีกเลยนะครับ และในภายหลังที่ภาพถ่ายชายปริศนาคนนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้นมันก็ทำให้หลายคนยกย่องเขาว่านี่แหละวีรบุรุษก่อนที่ภาพถ่ายดังกล่าวจะได้รับรางวัล World Press Award นะครับและยังเป็นภาพถ่ายเปลี่ยนโลกติด1 ใน 100 ภาพครับจนกระทั่งนิตยสารไลฟ์ในปี 2003 เขาก็ได้เอาภาพเหตุการณ์ที่จตุรัสเทียนอันเหมินรวมทั้งวิดีโอมาเผยแพร่นะครับโดยสื่อที่ทำการเผยแพร่นั้นก็คือ CNN กับ BBC ออกอากาศไปทั่วทั้งโลกเลย ก่อนที่ภาพถ่ายดังกล่าวจะถูกจัดเป็น 100 บุคคลผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดในศตวรรษที่ 20 ถึงแม้ว่ามันจะมีหลายฝ่ายตามหาชายในภาพนี้มานานแล้วก็ตามนะครับแต่จนแล้วจนเล่าก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าชายในภาพนี้คือใครกันแน่แต่หลายคนเชื่อว่าเขายังไม่ตายแน่นอนนะครับและยังมีชีวิตที่หลบซ่อนในประเทศจีนแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องราวของชายในภาพนี้ก็ยังเป็นที่ลึกลับกันต่อไปครับ ส่วนคนต่อมาก็เป็นตำนานเหมือนกันครับนั่นก็คือทหารเรือกับนางพยาบาล เมื่อวันที่ 14 สิงหาคมปี 1945 มันเป็นวันประกาศชัยชนะหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลงนะครับ หลังจากที่ญี่ปุ่นยอมแพ้ลงนามกันไปนั่นแหละ ของพันธมิตรสหรัฐอเมริกา ที่นำความสันติสุขกลับมาสู่โลกได้นะครับ เป็นอันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 และในความทรงจำที่เราเห็นกันนั้นก็คือการเฉลิมฉลองหลังสงครามจบลงไปแล้วครับ และผมเชื่อว่าภาพนี้หลายๆ คนก็อาจจะเคยเห็นผ่านๆตากันมาบ้างแหละ มันเป็นภาพที่ทหารผ่านศึกอเมริกันคนหนึ่งนะครับ เดินทางกลับบ้านเกิดที่ NYC เดินทางไปฉลองในงานเทศกาล VJ นะครับ ในขณะที่สองข้างทางกำลังเฉลิมฉลองกันอย่างเมามันอยู่นั้นจู่ๆทหารผ่านศึกคนหนึ่งนะครับ ก็คว้าตัวนางพยาบาลมาจูบเฉยๆครับ ก่อนที่นายอัลเฟรดจะเป็นคนถ่ายภาพสองหนุ่มสาวซาบาลาเฮกันกลางไทม์สแควร์นะครับ ก่อนที่จะได้รับการเผยแพร่ไปในที่สุด และภาพถ่ายดังกล่าวนี้เองครับ มันก็ได้กลายเป็นตำนานภาพถ่ายเปลี่ยนโลกที่แท้ทรูเลย ถึงแม้ว่าสองคนในภาพนี้จะไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วก็ตามนะครับ ไม่ใช่แม้กระทั่งแฟน แต่ในภาพที่เห็นนั้นมันแสดงถึงความโรแมนติก ไม่แน่ว่าคนข้างๆอาจจะสะกิดมึงไปเปิดห้องเหอะ และยังสะท้อนถึงสภาวะหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้เป็นอย่างดีครับ แน่นอนครับว่าหลายๆ คนอาจจะพยายามตามหา 2 คนในภาพว่าจริง ๆ แล้วพวกเขาเป็นใครกันแน่ และพยายามที่จะหาคำตอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นให้ได้ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ โดยสื่อบางเจ้าหรือประชาชนทั่วไปพากันลงขันครับเพื่อจ้างนักสืบเอกชนตามหา 2 คนในภาพครับ ถ้าใครอยากได้เงินรางวัลนำจับเหล่านี้นะตามหาคนในภาพมาเลย ซึ่งแน่นอนครับว่ามันมีพวกทะลึ่งแอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยแหละครับคือคนในภาพเพื่อหวังเงินรางวัล แต่ท้ายที่สุดแล้วนั้นก็โดนจับได้ครับ แต่ในภายหลังทหารในภาพก็ได้มีการเปิดเผยชื่อออกมานะครับ ชื่อว่าแม็กดัฟฟี่ ส่วนนางพยาบาลคนหนึ่งไม่สามารถระบุได้นะครับว่าคือใครกันแน่ ก่อนที่พลทหารในรูปนะครับจะทำการขิงว่า ผมก็จูบนางพยาบาลทุกคนในไทม์สแควร์นะ จูบหลายคนมากจนผมจำไม่ได้เลย ก่อนที่นายแม็กดัฟฟี่จะโดนนางพยาบาลตบหน้าเขาให้นะครับหลังจากถ่ายภาพเสร็จ ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้หลายๆ คนก็พยายามที่จะตามหานางพยาบาลอยู่เยอะพอสมควรนะครับ แต่เพื่อนๆนางพยาบาลส่วนใหญ่ต่างก็คิดว่าคนในภาพนี้คืออีดิธเชนชัวร์ๆเลย ซึ่งในตอนนั้นเธอทำงานอยู่ที่อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์พอดีพอดีนะครับ แล้วก็กลับมาพร้อมไอ้ทหารเรือนี่แหละ และแน่นอนว่าพอหลังจากที่จบสงครามโลกครั้งที่ 2 ลงไปแล้ว เธอก็ได้กลับเข้ามาร่วมงานเฉลิมฉลองในวัน VJ ด้วยเช่นกันครับ และในภายหลังเธอก็ได้เล่ารายละเอียดกับภาพนี้ว่าทหารคนในภาพนี้นะ กูก็ไม่รู้จักกับมันเหมือนกัน จู่ๆก็ดึงกูไปจูบซะงั้น ส่วนคนต่อมาเป็นชายถือร่มในตำนานอีกแล้วครับท่าน ในครั้งที่อดีตประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 35 ถูกลอบสังหารไปนั้น ท่ามกลางสายตาภรรยาและประชาชนกว่าล้านคน ในตอนเที่ยงของวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 1963 นะครับ เหตุการณ์สถานโลกที่เต็มไปด้วยปริศนามากมาย ว่าจริงๆ แล้วเป็นทฤษฎีสมคบคิดใช่หรือไม่ และยังมีผู้สมรู้ร่วมคิดหลายคนนอกเหนือจากมือสังหารใช่อีกหรือเปล่า ในวิดีโอวิเคราะห์เหตุการณ์ทั้งหมดในขณะที่เกิดการลอบสังหารเกิดขึ้นนะครับที่ถูกถ่ายไว้โดยนายอับราฮัมแชปรูเตอร์มันก็ได้เกิดเรื่องที่น่าสนใจขึ้นมามากมายด้วยกันนะครับเมื่อมันมีภาพฝูงชนคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆรถของนายเคนเนดีนี่แหละครับเมื่อมันมีชายสองคนด้วยกันครับที่ยืนอยู่ริมถนนทางด่วนใกล้ป้ายสเตมอนโดยคนหนึ่งเป็นชายลึกลับที่ถูกขนานนามว่าชายถือร่มส่วนอีกคนหนึ่งเป็นชายผิวสี และที่น่าประหลาดใจไปกว่านั้นก็น่าจะเป็นสภาพอากาศในตอนนั้นนี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นวันที่อากาศแจ่มใสฝุดๆเพราะว่ามันไม่มีเค้าโครงที่จะฝนตกหรือแดดจัดด้วยซ้ำครับแต่ทำไมชายคนในภาพถึงกางร่มในวันเกิดเหตุและในขณะที่เขากางร่มได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับเคนเนดีก็ถูกยิงเข้าจังๆเลยซึ่งในตอนนั้นรถของเคนเนดีก็กำลังแล่นเข้ามาพอดีพอดีนะครับหลังจากนั้นพวกเขาก็ลุกขึ้นยืนกางร่มเฉยๆเพียงแค่เวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับชายผิวสีที่ยืนอยู่ข้างๆก็ลุกขึ้นมาโบกมือเพื่อเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างไม่นานหลังจากที่ชายถือร่มนะครับทำการหุบลงไปเท่านั้นแหละหลังจากนั้นไม่นานนะครับเสียงปืนก็ดังเป้งพร้อมๆกับชายผิวสีที่ทำการโบกมือไปก่อนหน้านี้แหละครับก็เอามือลง ซึ่งแน่นอนครับว่าพวกเขาเป็นคนที่เห็นเคนเนดีถูกยิงจะๆคาตาเลยในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นครับประชาชนก็แตกตื่นวิ่งไปคนละทิศคนละทางส่วนชายถือร่มกับคนผิวสีแทนที่พวกเขาสองคนจะแตกตื่นเหมือนกับประชาชนทั่วไปนั้นพวกเขากลับมีท่าทีที่นิ่งเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และในเวลาเพียงแค่ไม่อึดใจเท่านั้นนะครับพวกเขาสองคนก็ได้แยกย้ายกันเดินไปคนละทางโดยชายถือร่มเดินออกไปอาคารเก็บหนังสือของโรงเรียนนะครับส่วนชายผิวสีเดินออกไปทางลอดใต้ทางด่วนก่อนที่พวกเขาทั้งคู่จะหายไปแบบลึกลับหายไปแบบไม่มีใครเจอเขาอีกเลยครับ มันก็เลยมีคนสงสัยกันว่าพวกเขาสองคนนี่แหละครับคือคนที่มีส่วนร่วมในการสังหารจอห์น เอฟ เคนเนดีแน่นอนโดยการส่งสัญญาณของเขาให้กับมือสังหารโดยทฤษฎีดังกล่าวนี้ก็ได้ถูกนำไปใช้ในซีรีส์เรื่อง X-Files มาแล้วเหมือนกันครับทำให้หลายหน่วยงานพยายามที่จะตามหาชายในรูปมากมายแต่จนแล้วจนเล่าก็ยังไม่มีใครรู้อยู่ดีครับแต่ท้ายที่สุดแล้วนั้นเขาก็ยังสามารถตามหามาจนได้นะครับชายที่ยืนถือร่มคือสตีเวนวิทถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมานานกว่า15 ปีแล้วก็ตามนะครับและนอกจากนี้ชายผิวสีที่ยืนข้างกันแล้วก็ยังมีความเชื่อว่าทั้งสองน่าจะร่วมมือกันโดยมันมีหลายภาพเหมือนกันนะครับที่ชายผิวสีเอาของบางอย่างออกมาคล้ายๆกับวิทยุสื่อสารเหมือนกับว่าพวกเขากำลังพูดอะไรบางอย่างเมื่อจอห์น เอฟ เคนเนดีถูกยิง แถมยังมีวัตถุบางอย่างนะครับที่ปูดออกมาจากกระเป๋ากางเกงเพียงแต่ว่าสตีเวนวิทบอกว่าไม่ได้รู้จักกับชายผิวสีและไม่รู้เหมือนกันว่าเขากำลังถืออะไรกันแน่ในตอนนั้นมันก็เลยทำให้หลายคนเชื่อว่าสิ่งที่สตีเวนวิทพูดออกมานั้นตอแหล ส่วนเรื่องต่อมาก็มีเฉลยเหมือนกันนะครับเรื่องของเรื่องคือในภาพนี่แหละมันเป็นที่น่าพิศวงอยู่พอสมควรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ดูเฉลยเขาว่ากันว่าจอห์นไตเตอร์คือมนุษย์ที่สามารถย้อนเวลาได้ครับโดยจอห์นไตเตอร์ใช้นามแฝงที่ใช้ในกระดานขาวเมื่อปี 2000 ถึง 2001 ที่ผ่านมานี่แหละครับเกี่ยวกับเรื่องแปลกประหลาดพิศวงอะไรแบบนี้ซึ่งเรื่องของจอห์นไตเตอร์นั้นก็โด่งดังอยู่พอสมควรนะครับก่อนที่เขาจะเอาไปสร้างเป็นหนังหลายเรื่องรวมไปถึงการ์ตูนเรื่อง Stargate โดยจุดเริ่มต้นของจอห์นไตเตอร์นั้นเริ่มขึ้นเมื่อปี 2000 ที่ผ่านมาหรือ 20 ปีที่แล้วนะครับมันก็ได้มีคนโพสต์กระทู้หนึ่งโดยใช้ชื่อว่า time travel _0 และในภายหลังก็ได้เปลี่ยนเป็นชื่อว่าจอห์นไตเตอร์ จนกระทั่งมกราคมปี 2001 เขาก็ได้บอกว่าผมสามารถข้ามเวลาได้นะและยังอ้างว่าผมข้ามมาในปี 2036 โดยจุดเริ่มต้นของผมเลยนั่นก็คือเริ่มมาจากการเป็นทหารเกณฑ์จากโลกอนาคตทำการเดินทางข้ามเวลาด้วยเครื่องย้อนเวลาที่ผลิตขึ้นในปี 2034 โดยบริษัท GE General Electronics และเพื่อพิสูจน์ว่าคำพูดของผมนั้นเป็นจริงเขาก็ได้โพสต์รูปหนึ่งนะครับขึ้นมา ซึ่งมันเป็นเครื่องย้อนเวลาตามที่เขากล่าวอ้างมานี่แหละครับแถมยังแนบคู่มือการใช้งานเพิ่มขึ้นมาอีก ซึ่งแน่นอนครับว่าพอหลายๆคนเห็นเครื่องย้อนเวลาไปแล้วนั้นก็พากันงงว่ามันคืออะไรกันแน่วะโจ๊กเปล่าเนี่ยตลกนะมึงอ่ะแน่นอนครับว่ามีคนไม่เชื่อเขาเยอะพอสมควรไอ้นี่มันโกหก และทุกคนก็ได้ไปตั้งกระทู้นะครับตอบกันสนทนากันไปกันเต็มเลยครับก็พากันยิงคำถามกันเติมเลยแต่กลับกลายเป็นว่าจอห์นเตเตอร์นะครับสามารถตอบคำถามได้หมดทุกคนและคำตอบล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับหลักฟิสิกส์ชั้นสูงทั้งนั้นครับเรียกได้ว่าโคตรเทพจากนั้นเขาก็ได้บอกว่าวัตถุประสงค์ที่ผมย้อนกลับมาเนี่ยนะก็เพื่อที่จะตามหาเครื่องคอมพิวเตอร์ IBM 500 เพื่อทำการถอดรหัสโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในปี 2036 เพื่อทำการยับยั้งการทดลองการสร้างหลุมดำในโลกอนาคตนะครับที่มันจะพามนุษย์เข้าสู่โหมดชิบหายวายป่วงและนอกจากนี้เขาก็ยังบอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในโลกอนาคตอีกด้วยเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นการเตือนเรื่องไข้สมองฝ่อเหตุการณ์ต่างๆนานาที่นำไปสู่สงครามการเมืองในประเทศมหาอำนาจหรือแม้กระทั่งการใช้อาวุธนิวเคลียร์เข้าสู้กันและตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่ผ่านมานะครับมันก็ได้มีคนมากมายพยายามที่จะตามหาตัวของนายจอห์นไตเตอร์กันใหญ่ว่าจริงๆแล้วจอห์นไตเตอร์คือใครกันแน่ตามหาหนักชนิดที่ว่าใช้นักสืบเอกชนก็ทำมาแล้วครับแต่จนแล้วจนเล่าก็ยังไม่มีใครสามารถตามหาเขาเจออยู่ดีครับ สุดท้ายนี้เป็นเรื่องก่อกวนในตำนานนะครับโดยสัญญาณก่อกวนของ Max Headroom โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 1987 ในชิคาโก อิลลินอยส์ ในระหว่างที่ช่อง CBS หรือช่อง 9 นะครับกำลังถ่ายทอดสดรายการทีวีอยู่ดีๆนั้นจู่ๆก็มีสัญญาณเข้ามาก่อกวนขัดจังหวะไปเฉยๆและยาวนานประมาณ 30 วินาทีครับกว่าที่ทางทีวีจะสามารถกู้คืนสัญญาณกลับมาได้ ซึ่งในอดีตนั้นก็พากันใช้จอแก้วจอตู้นะครับขนาด 4:3 นี่แหละไม่มีหรอกจอแบน ส่วนภาพ blackout ที่นายแม็กซ์เฮดรูมใช้นั้นก็เป็นคล้ายๆกับคลื่นครับภายในคลิปที่ได้ดูไปนั้นค่อนข้างสยองเล็กน้อยหรือเปล่าแถมเขายังพูดด้วยเสียงอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่ครับก่อนที่ภาพจะตัดไปกลับเข้าสู่รายการปกติ จนกระทั่งวันต่อมาคือในวันที่ 23 พฤศจิกายน ปี 1987 ในเวลาประมาณ 11:15 น.ในระหว่างที่กำลังออกรายการของดร.ฮูอยู่นั้นช่อง 11 ครับจู่ๆสัญญาณก็ถูกรบกวนอีกครั้งเหมือนในกรณีช่อง 9 ที่ผ่านมาซึ่งคราวนี้ก็ปรากฏชายลึกลับชื่อว่า Max Headroom อีกแล้วครับท่านและการปรากฏตัวครั้งนี้ยาวนานกว่าครั้งที่แล้วอีกด้วยนะครับแถมยังพูดจาก่อกวนเหมือนเดิมครับไร้สาระอะไรแบบนี้กวนตีนนะครับโดยการใช้ท่าทางล้อเลียนในการเลียขวดโค้กถอดถุงมือแล้วก็พูดว่าโอ้โคตรสกปรกเลยถุงมือเนี่ยก่อนที่จะจบรายการของมันไปด้วยการทำท่าทางอนาจารโชว์นะครับด้วยการถอดกางเกงแล้วก็ให้อีกคนมาตบก้นครับ แน่นอนครับว่าการปรากฏตัวของนายแม็กซ์เฮดรูมสร้างความไม่พอใจให้กับสถานีไม่น้อยครับทำให้หลายฝ่ายพยายามที่จะปิดกั้นสัญญาณกันใหญ่ครับและนี่อาจจะแสดงให้เห็นว่านายแม็กซ์เฮดรูมมีความเชี่ยวชาญและมีความรู้เรื่องนี้พอสมควรแต่จนแล้วจนเล่าก็ยังไม่สามารถรู้อยู่ดีครับว่าใครเป็นคนทำหรือแม้กระทั่งหน่วยงาน FBI ก็ยังคว้าอากาศเปล่าๆครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ได้กลายเป็นคดีปริศนาอยู่เหมือนกันนะครับไม่รู้แม้กระทั่งตัวบงการหรือผู้สมรู้ร่วมคิดเลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ